อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเพียงไหลเพียงฝ่าไฟน้ำลมกล้าเรา
กับผมนายสลายุทธมีทรัพย์รองปลัดเทศบาลเมืองลำสามแก้วเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองลำสามแก้ว ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองลำสามแก้วเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำปีพุทธศักราช 2559 ของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองลำสามแก้ว
เราฝึกเตรียมป้องพ้องภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสง
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการวันอาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน ประจำปี 2559 ของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ในครั้งนี้ ผมขอเปิดโครงการวันอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประจำปี 2559 ของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เทศบาลเมืองลำสามแก้ว ณ บัดนี้
นะครับที่เป็นสีเขียวนั้นนะครับ เป็นสีเขียวนั้นฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับฝ่ายที่สองนะครับเป็นสีแดงนะครับฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ และฝ่ายที่สามนะครับ ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับซึ่งเป็นธงสีน้ำเงินนะครับ และฝ่ายสุดท้ายนะครับฝ่ายที่สี่เป็นฝ่าย กู้ชีพกู้ภัยนะครับก็อปรเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับก็แบ่งเป็น4ฝ่ายด้วยกัน
ไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป
นะครับ
เราฝึกเตรียมป้องพ้องภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมูลของภัยจากมนุษย์สู่ต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัย
เชือกและก็รอกนะครับเพื่อลำเลียงผู้ประสบภัยลงมาจากที่สูง
ภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมูลของภัยจากมนุษย์สู่ต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู่ภัยทุกรูปแบบ แน่ใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้จำที่ปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมา เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร เป็นสุขเจิดปวงประชาจากเราอาสาอปพร